สวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้แล้วนะนี่เรากลับมายิงกับ The Last of Us นะครับผมนะกันใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะผมไม่ได้อ่านต่อกันแล้วผมก็ไม่ได้จำ part เขาด้วยสิ ตอนนี้เนี่ยผมเจ็บมือมากๆเลยครับผมเจ็บนิ้วนางด้านซ้ายครับผมนะผลจากการที่น่าจะบูแหลกเกินไปในเมื่อสองสาม part ที่แล้วเนี่ยแหละฮะ มันปวดเรื้อรังแบบว่าสะสมมายาวแล้วแต่ตอนนี้คือแบบผมแทบจะเล่นไม่ได้เลยเว้ยคีย์บอร์ดเนี่ยมันเล่นยากมากครับมันเจ็บ ผมก็เลยต้องหยิบจอยเนี่ยมาเล่นนะครับผมนะใน part นี้นะผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้แค่ไหนนะถ้าไม่ไหวจริงผมจะต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นคีย์บอร์ดนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้คือยัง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 ไหวอยู่ ก็เลยขอเล่นด้วยไอ้นี่ก่อนละกันจอยก่อนละกัน รู้สึกว่าจอยเนี่ยผมหาปุ่มวิ่งไม่เจอว่ะ ชิบหายกูแล้ว อ๋ออันนี้ปุ่มวิ่งป่ะโอเคเจอปุ่มวิ่งแล้ว โหแม่งเลย แต่คือจอยมันยิงยากกันดิฮะ เข้ามาเข้ามาไอ้หนุ่มเข้ามา Clicker เหรอ อุ้ย อุ้ยถ้าสอบไม่โดน ตายแล้ว Clicker เอ้ย เอ้ย Clicker อย่าเข้ามาใกล้อุ้ยมีบางตอโอ้โห reload reload ปุ่มอะไรวะ reload reload ปืนปุ่มอะไรวะ reload ปืนปุ่มอะไรวะ ฮะ reload ปุ่มอะไร กูอยากรู้ว่าคือ reload อะปุ่มอะไรตอนเนี้ยปุ่มอะไรอะ กู <laughs> คือหาปุ่มไม่เจอ มันคือปุ่มอะไรวะ อ๋อโอเค <coughs> เจอมาทีนึง เดี๋ยวเปลี่ยนปืนได้ไหมอ่ะ เอ่ออันนี้มีกระสุนปะไม่มีด้วยอย่าละ ก็คือปืนพกเราอาจจะใช้ไม่ได้แล้วในทางนี้เราจะต้องไปใช้ปืนซองแทนแล้วแหละ โอ้บ้าเอ้ยบอกอยู่ว่ากูไม่ช่ำจอย เห็นเป็นตัวเลยเมื่อกี้ มันมีตาแหละไอตัวเนี้ยผมว่า เรามาเข้ามาใกล้กันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตอนไหนเนี่ยเข้ามาตอนไหนเนี่ยไม่เห็นอ่ะ โอ้ยจะตายจะตายจะตายเอ้ย โอ้โหโอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อนใจเย็นใจเย็น หนุ่มๆใจเย็นนะหนุ่มๆใจเย็นๆนะครับ เข้ามาแล้วกูตั้งหลักหน่อยครับคือปุ่มจอยมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจอยมันเล่นยากอ่า <laughs> จอยมันเล่นยากครับ ให้กูเจอให้กูได้หัดเช็ดจอยให้มันชินก่อนได้ไหมกูขอร้องเลย โอ้บ้าเอ้ย โอ้ยกูตาย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะเรามีลูกซองแบบพกนี่หว่า เปลี่ยนได้ปะเออนี่ไง มาใช้พักหน่อย เดี๋ยว reload มาที่ปุ่มนี้ดีกว่า อ๋อเข้าใจแล้วทำไมเวลาเล่นเกมมันถึงไปคลิกซ้ายเพื่อ reload นะเข้าใจที่มาแล้วคือมันปุ่มเดิมปุ่มยิงนี่เองก็ว่าอยู่ แล้วปุ่มค่อยๆย่อไปอ่ะ เออนี่ปุ่มวิ่ง อันนี้ปุ่มฟังเสียงโอเค มีคนอยู่ใกล้เราเนี่ย แล้วปุ่มย่อคือค่อยๆย่องอะแบบว่าเงียบๆอะไปอยู่ไหนวะ ตอนนี้อยู่ซ้ายอะ สองตัว เราเรามีของอะไรเพี้ยงได้ไหมอะไม่มีเลยนะ ถ้าเรา set smoke ไปที่ฝั่งนู้นลอยมาไปฝั่งนู้นล่ะไปนู้น ไปปะ พวกมันไปกันปะล่ะ ไปปะไม่ไปเหรอ โอ้โหบอลก็เยอะด้วยนะมัน คือต้องเก็บ clicker ก่อนอะตอนเนี้ยคือ clicker อยู่ไหนไม่รู้สิเขาอะไรได้บ้างวะ อะไรอะ clicker อยู่ใกล้เหรอ อ้าว clicker อย่างนั้นก็ไฟไหม้ เราไฟไหม้นะครับ สวยเลย clicker ไปลงตรงนั้นแหละใครๆแค่ไปก่อนเลย clicker อันตราย เรียบร้อยมามาตาย สวยครับทีนี้คำถามก็คือไอ้พวกนั้นอยู่ไหนกันอีก นี่นี่ไอ้พวกนี้เนี่ย มันมองเห็นเราได้เหรอสรุปอะผมอยากรู้ว่าผมสงสัยละ มากด้วยสงสัยโคตรสงสัยเลยว่าสรุปมันมองเห็นเราได้ ตัวอะไรวะเมื่อกี้เห็นแบบ ปล่อยก่อนก็ได้ฮะคือปล่อยมันเล่นยากอะดิแล้วผมไม่ชินอะ อย่าอย่าอย่าใจเย็นหนุ่มใจเย็นนะใจเย็นนะ เอ้ย เห็นกูอีก บางตอก็ได้วะ เก็บเก็บ stealth ผ่านเหรอหรือว่าผ่านเหรอ อ๋อกดผิดปุ่มคือผมผมว่าแม่ง X เพื่อ reload เว้ยผมก็เลยกด X อยู่ใกล้เราอะน่ะ ไอ้เดี๋ยวเลยนะข้างหลังกูดีกว่า บ้าเอ้ย ยังมีอีกปะเนี่ยเอามาอีกแล้ว ข้างหลังก็มี นี่ไงลูกซองพกนี่แหละ คือเอ้ย เอ้ยเอ้ยจับกูอีกแล้วโอ้โหแล้วไอ้นี่มันจับแรงกันดิ ปล่อย เอ้ยเฮ้ยทำไมมันตีรัวจังอะ มันตีอย่างรัวเลยเว้ย โอ้ยตัวนี้มันตีรัวมาก ปล่อยไปปล่อยไป จับหลุมก่อน ตามเรามาปะไม่ตายไหมโอ้แม่งตีอย่างรัวแล้วฮิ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 วผมไหนผมนี้โอเค ตีรัวมากอ่ะ โอ้จะสู้ยังไงวะเนี่ย ผมว่าเราอาจจะต้องถือแบบว่า อ่ากระสุนปืนพกหลักปะมี โอเคแล้วก็ถือลูกซองแต่ตอนนี้เอาเอา snipe เอา snipe เปล่ามาก่อนได้ป่าวะ คือ scope ปุ่มอะไรวะ scope ฝั่งไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิดปุ่ม อ่าปุ่มที่อะไรวะ อ๋อ โอเค คือมันมันยากกันเลยอ่ะเออพอเป็นจอยแล้วแม่งเล่นยากมากเลยเว้ยทุกคนโคตรท้าทายอ่ะ โอ้ไปใกล้อยู่ขวาตัวนึง แต่ประเด็นก็คือกูอยากจะฆ่ามันยังไงน่ะโอ้โห มา แล้วกูก็กด reload ผิดปุ่มตลอดเลย แล้วอะไรมาไหนอยู่ไหนอีกมา มาทีละตัวนะอย่ามาเยอะนะกูขี้เกียจนะ มาดิมาดิทีละตัวทีละตัวโอ้มันจะรอไอ้นี่ดิรอซุ่มโจมตีเราเนี่ยนี่ไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดน นี่ไงหมัดมวยก่อนถือหมัดมวยก่อนแล้วก็เอ้ยไม่โดนอีกไอ้บ้าไอ้อย่าย่อสิ มีตัวนี้อยู่ขวาหลังเสานี้ มามามา ค่อยๆค่อยๆถ้าเราอยู่ที่เปิดมันเข้าไม่ได้ผมว่าแม่งรอไอ้พวกนี้รอรอตัวมุมตึกใส่ผมไป แล้วเราอยู่ที่โตที่โลที่ที่โลคือยี่อะไรวะที่โล่ง ไปเหมือนรัสมุงสมองกูเนี่ย ถ้ากูวิ่งฝ่าได้ป่าวะเออน่าสนใจแต่อย่าฟาร์มอ่ะอย่าฟาร์มมาหน่อยนึงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิออกมาดิเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนก่อน ซี่ ยังไม่ตายกูรู้ จอยมันยิงยากไอ้กูแบบดีๆหน่อยเพื่อนมันยิงยากยิงยากใจเย็นอ้าว คือเหมือนบังคับให้กูใช้เออลูกซองพกเออลูกซองพกเนี่ยไม่เป็นไรมาเลยก็ได้ อะไรเอ่ยเห็นอะไรครับโอ้ขอขอบคุณครับ จอยมันจะยากแล้วผมก็ไม่อยากจะใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดเพราะผมเจ็บมือมากๆตอนเนี้ยเอ้ย ของแป๊บนึงกูขอฟาร์มแป๊บนึงสิเว้ย จับกูอีกแล้วเอ้ยหลังมาปะน่ะอ๋อไม่ใช่เด็ก อย่า ตายยังอ่ะเออ ไอ้นี่เห็นเป็นใส่เห็นเป็นใส่จริงว่ะไอ้ตัวเนี้ยน่าเบื่อจังเลยไม่ใช่เบื่อน่ารำคาญผู้ผิด อยู่แป๊บนึง ทำไมเจ้ากับปุ่มไปตลอดเลยวะอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนเลือดไม่มีแล้ว อืมหิวหิว เลือดจะหมดละ โอเคยาหมดแล้วตอนนี้ หมดแล้วปะมอนอะ ยังยังยังมีอีก นี่มีเสียงแล้วครับ ไหนอะ ไม่เห็นว่ะ เดินไปก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวค่อยค่อยนี่ฮะเฮ้ยข้างหน้าเรา อย่า วิ่งกดปิดตลอดเลย reload เนี่ยฮะ แม่งเอ้ยเข้าใจเลยว่าทำไมแม่งถึงให้ไปคิดไซเบอร์ reload ช่วงนั้นก็งงอยู่ว่าเออเว้ย มันมาจากเรื่องนี้นี่ไงว่าปุ่มแม่งคือปุ่มเดียวกับปุ่มยิงกันแหละแล้วแม่งกดยากเลยประเด็นอะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเยอะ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  มามามาไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนอะ ข้างบนข้างบน เหมือนแม่งกลัว คือจริงๆนะเหมือนมันกลัวเราอะแม่งจะแบบแม่งจะรอแบบรอเข้าหลังกันตลอดเลยอะแล้วกูไม่ชอบไงที่อะไรอย่างเงี้ย รีบไปเถอะไป <coughs> นี่ว่าทางออกฮะ เร็วเลยไม่ฟาร์มละ เอ้ยอันนี้อันนี้พลาดไม่ได้อันนี้พลาดไม่ได้ขอโซนนี้พลาดไม่ได้ ไม้ว่ะ เอ้ยกูหนีกูจุกกูจุกกูจุก ไหนมา ตี้ไงมึงยังไม่ตาย เอาตายเหรอดีละ โอ้ย เล่นยากโว้ย เอ้ยเลยของเลยของ มันยังอยู่อีกอะ สักหน่อยก็ยังดีฮะของพวกนี้ ไปอะ โอ้โหมาจากไหนฮะ มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน ตายยังตายแล้วโอเค ไอสัตว์เอ้ยตกใจหมดเลย ทำได้เออ
We're gonna keep going.
แต่กูเกือบจะไปไม่ ได้แล้วเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยฮะ
You good?
Yeah.
กูเหนื่อยเลยนะเจออย่างเงี้ย ผมเห็นยาตอนแรกมียาแถวนี้ปะ อันนี้ขึ้นได้ปะเอ่ย มีอะไรเอ่ยวันนี้มีมีดที่เต็มแล้วกับยาขอบคุณครับสำหรับยา มีดที่เต็มแล้วนี่ต้องต้องเก็บไว้ก่อนนะเราใช้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ stealth ฆ่า clicker เราใช้ molotov ฆ่ามันนะฮะ แต่ผมเห็นยาแถวนี้ตอนแรกอะนี่ไงเจอแล้วงำแม่ง ไม้บ้องว่ะ สวยครับ ตายหมดแล้วมั้งไปเถอะปะ เฮ้ยก็จะผ่านบ้าเฮ้ย พอเป็นจอยแล้วมันเล่นยากมากเลยอะเอาของเต็มอีกค้าอะไรได้บ้างอะค้าไม่ได้เหรอ อะไรมันจะเค็มขนาดนั้นอะพี่เอ้ย ให้กูค้าไปสักอย่างหนึ่งก็ได้นะยาเนี่ยเกิดได้มากเลยเป็นเบ็ด drop drop มากเลยด้วยไม่ใช่ drop ธรรมดาโคตร drop
Look at this place.
นี่เหมือนอยู่ที่นี่นะจะเป็นห้องเรียน
It's like a classroom.
ห้องเรียนเห รอ
How can they keep it
Go ahead.
ช่างมาเถอะทำไมมันรักษาที่มันไม่ได้นะ
safe?
จะมีเด็กเล็กไงฮะเขาเลยต้องแบบต้องมีแบบที่เรียนอ่ะเออขึ้นไปขึ้นช้ากว่าเอลลี่อีกเนี่ย ตัวมึงหนักกว่านี่ไง หาของแป๊บนึงนะระหว่างรอมันเอาของลงมาให้นะ อะไรได้แล้วโอเครอ
There we go.
แป๊บนึง
Good job, kid.
เยี่ยมมากหนู ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ดูเลยมันมีอะไรเอ่ยฝั่งเนี้ย อืมไม่มีหรอ มันคือทางเมื่อกี้นี่หว่าถ้าเรามาตรงนี้เราก็ผ่านไปได้เลย เพราะตอนแรกเราไม่จำเป็นต้องบูขนาดนั้นก็ได้ฮะเราสามารถอ้อมไปเลย เอ้ยครับไปแล้วครับไปได้เลยยาขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับเราอยากได้ยาไปเลยนะ มันท้อปล่อยไปก่อนฮะตอนนี้อย่างที่เคยพูดไปตั้งแต่ part แรกว่ามันท้อเราไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะเราแบบไม่ได้ปาบ่อยๆอ่ะแต่ตอนนี้สิ่งจำเป็นคือยาฮะ ยาเป็นแหละสิ่งจำเป็นที่ขาดไปไม่ได้เลยครับเพราะแม่งแบบ กูสะพานแหลกมากๆอ่ะตอนเนี้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ คือขนาดใช้จอยนะยังยังเจ็บได้เลยนะบางทีอ่ะ เพราะว่าไอ้นิ้วนางจริงๆเวลาเล่นจอยอ่ะนิ้วนางผมจะประคองจอยนะแต่ว่าบางทีแบบขยับไม่ดีมันก็เจ็บได้ ก็เลยว่าต้องระวังระวังหน่อย เฮ้ยเอลี่
Is that Ellie?
เอลี่หรือ เปล่า
Come on.
ไปเร็ว cutscene เหรอยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
Joel, that's them!
โจ้พวกมัน
Sam!
แซม oh my god clicker นี่ ว่า
Keep running.
ไปแล้วไปแล้ววิ่ง
Over there.
ไปนี้โอ้โห clicker
Sam!
Run! There's too many of them!
ล้าน วิ่งแม่งแม่งเป็นล้านเลย ปิดประตูปิดประตูสวยโจ
Ellie, get away from the door.
เอลี่ อ่ะมาจับประตูเดี๋ยวนี้ ไปไหนต่ออ่ะ
Maybe if we push it together.
ถ้าเราช่วยกันเราอาจจะดันได้
Come on.
ไปเร็วไปเร็ว ดันเร็ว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  Clicker มาหลัง
Sam!
แซม เอ้า
He just crawled through!
เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปอะไรนะ
He what?
เข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว
Sam, what the hell are you doing?
ทำอะไรของนาย อ่ะ
Getting us out of here.
เมื่อเราเราออก ไปนี่ไง
Well, hurry up then.
เร็วเลย ประตูกำลังจะเปิดแล้วแซมไปเร็ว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 จะบังเอ ลี่เอลี่อย่าบัง
Everyone upstairs. Let's go.
จะตายหาหมด ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <coughs> โห บุกผ่าฝ่าดงวิ่งหนีกันอีกแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปก่อนกันละ มาแต่พอแล้วตรงเนี้ย เราฟาร์มแป๊บนึงแล้วกันเนาะไม่น่าตามมาแล้วล่ะผมว่านะ โอ้ย frame rate drop จัดอะ ไม้บ้องเวอร์ชันเต็มเราก็มีอยู่แล้วไม้บ้องไม่ไปต้อง ไอ้นี่ก็ได้ พังประตูกันอยู่เหรอไม่มีของอะไรวะแถวเนี้ย
Damn thing's stuck!
บ้าเฮ้ยติด
Here, give me a boost. I can get through that window.
บูหนู หน่อย ขึ้นมาไหมนะตาเอ้าโอ้จัดการกันเองเลย มันจะ มาปะเนี่ยอย่างเงี้ย
Open it from the other side.
Make it fast.
Molotov สวยเลยเร็วเลย
Come on, Sam. You're not staying in here.
เร็วแซม แต่อยู่ในนี้ไม่ได้นะแล้วพี่ล่ะ
What about you? I'll be fine.
เออไม่เป็นไรนะ
Come on.
เร็วนะมาปะเนี่ย ไม่มาเนาะ ไม่มาก็โอเคฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เฮ้ยจะมาไหมว่าเป็นตัวเลย
Get ready!
เตรียมตัวนะมันมาแล้ว Get ready I got fast นี่ไงไฟไหม้ ระวังเมืองไทยนะครับ เฮ้ยมึงฝ่าไฟมาเลยเหรอวะหลวงปู่เข็มยังไง บ้าเฮ้ยแม่งหลวงปู่เข็มใส่กูอีก Clicker Holy moly macaroni ชิบหาย Clicker สองตัวเลยเหรอ ชิบหายแล้ว เยงเยงสวย เมื่อกี้ก็จะเข้าไปที่ตัวแล้วเมื่อกี้ ประตูเปิดยังอ่ะเด็กๆเปิดประตูแล้วแล้วเว้ย มันมาอีกเยอะเลยอ่ะ ไอ้ตีก่อนตีก่อนตีก่อนเดี๋ยวประชิดตัวเดี๋ยวตาย อย่าเข้ามา Clicker มึงนี่แหละห้ามเข้ามา ตัวอื่นได้กูไม่ซีเรียสแต่ Clicker ห้ามเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ Clicker จับอ่าไม้หมด ไม้หมดพอดี ไอสัตว์เอ้ยไม้หมดพอดี แม่งเอ้ย โอ้ โห
Get ready!
Get ready มันมาแล้ว
Here we go.
เดี๋ยวรอรอรอไอ้นี่มานะรอ Clicker มาก็ได้ ปล่อยตัวอื่นเข้ามาก่อน Clicker อยู่ไกลอ่ะ Clicker อยู่ไกลรอ Clicker มาก่อน บึ้มมึง ได้ Clicker มาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอก้อนขอก้อนขอก้อนขอบอกข้างหลังก่อนเดี๋ยว Clicker เล่นกูอีก ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ระวังไฟไหม้นะครับลืมบอก อ้าววิ่งไปเฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ โอ้ยเกือบไปชิดตัวกูได้ อ้าวมึงอยู่อีกเหรอแกอยู่อีกเหรอมึงอะฮะ reload กระสุนก่อนเลยเร็วโจ ตายยังอะ ไม่มีอีกเหรอ บึ้ม Clicker ยังมีอีกเหรอ บ้าเอ้ยไม่ได้ละต้องถือของใหญ่ละ ของใหญ่ มึงด้วยของใหญ่ เก็บมันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนของ มาจากไหนเนี่ยอ้า <laughs> ไม่พักไม่ตายเนี่ย บา บอ
Get ready!
Get ready I got fast
Here we go.
เดี๋ยวเราเรารอมันเข้ามาก่อนนะ Clicker ต้องเก็บทีหลังอ่ะต้องปล่อยก่อน สวยเข้าไปเข้าไปเข้าไปโอ้ Clicker มาแล้ว เข้าไปเฮ้ยไฟไหม้ตัวตัวใกล้ไอ้สัตว์เลยมึงมาบังทำไมเนี่ยกูจะไปเล่นกับ Clicker ไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายกูละ บ้าเอ้ย Clicker มาแล้วเป็นตัวเลย ใจเย็นๆนิ่งๆไว้ Clicker เอ้ยไม่ตาย มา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 นี่ ชิบหายกระสุนลูกซองก็ไม่มี Clicker มาอีกเป็นดงเลยอ่ะ โอ้โหเป็นเลือดแล้วไง Clicker มาแล้ว เบาๆ Clicker เบาๆเบาๆเบาๆ จริง จริง reload ก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวใกล้อะปล่อยแม่งไปเถอะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามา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  ออกได้ป่ะออกเลยออกเลยได้ป่ะ เฮ้ยออกเลยไม่ได้ โอ้ยกี่ตัวเนี่ยเฮ้ย กด แอล บี เหรอ แอล บี ปุ่มอะไรวะอ๋อ แอล บี ปุ่มวิ่งหนีกูออกไม่ได้ไงตอนนั้นมาเอ้ยไปเร็วคัสซี่คัสซี่ออกไปออกไป โอ้ยเกือบตาย หน้าจอแดงทั้งจอเลย เออ ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย
Fresh air.
อากาศสดชื่น เออ อะไร
Look at this.
ดูนั่นสิ อ๋อ นี่
Oh, are you fucking kidding me?
มึงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงเพิ่งมาเตือนตรงเนี้ยนะ
Thanks for the warning on the other side, guys.
ขอบใจที่เตือนจากอีกฝั่งหนึ่งนะไอ้สาระ ชั่ว
So where's this tower?
แล้วหอนี่อยู่ไหนเนี่ย
We're close.
เฮ้ย ใกล้แล้วล่ะ มาเร็วมาเร็วไปเร็วไปเร็ว
Come on, let's go.
โอ้แม่งเตือนได้ทุเรศมากไอ้สัตว์มาเตือนฝั่งนี้ กูตายไปกี่รอบวะนะช็อตเมื่อกี้ฮะถามที frame rate drop มากด้วยเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือแบบเหลือบาร์แดงมาก
Hey. How you doing, little man?
โหเกือบตาย
That was a close one, huh?
ใกล้เลยอะเกือบ
Yeah,
ตาย
not one of our finest moments, but
ไม่ได้ความจำที่ดีแล้วแต่ว่าเออก็ยังดีที่เรารอดมาได้นะ
we made it out.
ใช่แต่ว่าเลือดกูเนี่ยเกือบหมดแล้วเนี่ยฮะ มีของไอ้ฟาร์มไหมอะขอกับขอของคืนสักหน่อยได้ไหมสักนิดนึงก็ยังดีอะ มีไหมอะไม่มีเลยเหรอโอ้ยอะไรมันจะเกลือขนาดนั้น โอ้ ความแบบสวยงามธรรมชาตินี้มันแดกความมากด้วย frame rate drop ครับ
Hey, look at that.
เอ้ยมองนั่นสิ
Yep, what I tell you, huh?
นั่นแหละ บอกเย็นบอกตอนแรกอะ นี่
Let's find a way around to it.
หาทางอ้อมไปดีกว่าปะ ว่าแม่งมีมอนแน่ๆเลยว่ะ จังหวะได้ว่าแม่งต้องมีมอน ชื่ออย่างนั้นนะ อ๋อกด B ค้างเพื่อย่อกูหาตั้งนานเนี่ย บ้าบอ มีอะไรมีของขอบคุณครับครับของไปแล้ว เออน่าจะเป็น smoke ป่ะเอ่ยครับอย่างนี้ ใต้ดินเหรออยู่ข้างบนก่อนแล้วกันฮะ ไม่มีของแล้วเหรอในนี้เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเรื่องแสง ยานี่ไงเกือบพลาดไปแล้วไหมล่ะ ห้องเก็บของ ก็ ไม่มี
What was this place like without infected?
ที่นี่มันไม่มีผู้ติดเชื้อเลยเหรอคิดไม่ออกเลยมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าไม่ไม่มี นะ
Can't even imagine it.
ของของของ คราฟอีกแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคราฟอะเดี๋ยวค่อยคราฟตอนนี้ขอขึ้นไปหาของก่อนข้างบนต้องมีของแน่ๆเลย <coughs> การหาของได้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยเว้ยแม่งแบบเออได้ฟาร์มได้ใช้ชีวิตของเกมนี้ อะไรอะจดหมายเหรอ เป็นอีกคืนที่มีการยิงกันผมเห็นแสงจากบ่ากระบอกปืนจากหน้าต่างบ้าน คาสารผมอดผมอดนอนไม่ได้เลยทั้งคืนเลยเว้ย โห ผู้ชายร่างผอมนั้นมาหาเราอีกแล้วเขาเอากระสุนของเขามาแลกกับอาหารของเราเขาเสนอให้เราไปที่ซอกของเขาเขาบอกที่นี่แหละมันปลอดภัยและที่แบบไม่มีใครเห็นแน่นอน เขาบอกว่าที่นั่นเป็นแนวป้องกัน พวกหิ่งห้อยเปล่าวะ เออพวกหิ่งห้อยพวก กับอย่างนั้นเปล่าวะผมว่า
Well, that wasn't a good idea, now was it?
ผมว่าน่าจะใช่มั้งเอ้ยเอ้ยพลาดของพลาดของ เกือบพลาดของแล้วไปล่ะ ฟาร์มไม่หมดอ่ะตอนเนี้ย มีเท่าไหร่ฟาร์มไม่หมด เพราะเราไม่มีของแล้วของเราแม่งหมดไปกับการบู๊รอบเมื่อกี้หมดหมดทุกอย่างเลย เต็ม อ่ะครับก่อนก็ได้ ครับอะไรครับระเบิดได้ขอบคุณครับที่เราอยากได้ แต่ว่าอันนี้ก็เต็มอีกแล้วเหรอ คือแบบคือกูอยากได้ของทำยายากูหมดแล้วอ่ะคือให้แค่ของทำยากูหน่อยได้ไหมเอ้ยรู้สึกกระสุนทนายขอบคุณครับ เกือบพลาดไปแล้วเนี่ย อันนี้มีอะไรอีกเอ่ยห้องนี้ไม่มีแล้วโอเคครับเหลือข้างล่างแล้วใต้ดินใต้ดินใต้ดินไป เราลงไปใต้ดินฝรั่งเขาจะมีบ้านใต้ดินด้วยมีห้องใต้ดินด้วยนะ แบบ
It was pretty intense back there, huh?
ที่นี่แม่งเดือดมากเลยนะเมื่อกี้
Oh, yeah.
เออใช่เลยอ่ะโคตรเดือดไอ้ฝัดกูตายไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
Totally.
How did you two end up together?
ตั้งแต่คนมาอยู่ด้วยกันเลยอ่ะอ๋อ
Oh, I...
ก็ฉัน อย่าบอก อย่าบอกเพื่อนของมาเพื่อนฉันมารีนก็ขอ
A friend of mine, Marlene,
ให้
asked me to take me to the Firefly.
อาจารย์ไปหากลุ่มหิ่งห้อยนะ
You move along well.
เพื่อเธอดู เข้ากันได้ดีนะก็ก็นะ
Yeah, well, now I just boss him around.
โอ้ผ้ามันเต็มอีกแล้วอ่ะเอ้ยมันขับยาแล้ว นะ
Isn't that right, Joel?
เออครับยาไปแล้วขอบคุณครับไปฮะวิ่งฮะวิ่งไปไหนวิ่งไปเก็บเศษผ้าข้างบนนะ อยู่ไหนมานี่เลยตัวแสบนั่นตัวดีมานี่มานี่เราไม่เก็บไม่ได้เหรอเก็บไปแล้วนะมามามา <coughs> ชั้นสองฮะห้องไหนวะห้องขวาไอ้ห้องซ้ายปะ ห้องนี้ห้องนี้ ไม่บอกไม่ปล่อยไว้หรอกใช่ป่าวะห้องนี้ป่าวะตรงนี้ดิเออนี่ไงเจอแล้ว ไม่ปล่อยไปหรอกครับของพวกนี้ ของดีเก็บไว้ ไปกันดีกว่าไปฮะเราฟาเสร็จแล้วไปฮะ ออกจากบ้าน โอ้ ดูวิวดิ ว้าว เอามันออกข้างล่างได้เหมือนกันดีกว่า อุ้ยวิวสวยมากอ่ะขอแบ่ง part ก่อนแล้วกันนะผมนะ part นี้เราเล่นไปนานแล้วก็สำหรับ part นี้จบไปที่ก่อนแล้วกันนะถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะจะได้คลิปใหม่นะเจอกันใหม่ part หน้าครับไปแล้วบ๊ายบายแบบทุกคน
Duh.